สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิว เรื่องวิธีการทำ กางเกงยีนกระถางไม้นะครับ เก๋ๆสวยๆนะครับ นี่นะครับ จะเป็นรูปทรงนี้เลยนะครับ ตามนี้เลย อันนี้ได้ดูภาพกันไปแล้วนะครับ หลักแรกนะครับ เราก็ต้องเตรียมวัดอะไรนะไอไอ วัตถุที่จะต้องมาใช้นะครับ ก็ก็มีตะข่ายลวด ตะข่ายลวด กับปูนผสม แต่ตอนปูนเดี๋ยวเราค่อยมาทำกันใหม่อีกทีนะครับ ตอนนี้เราเอาเบื้องต้นไปก่อนนะครับ พับห่อไปตามกางเกง กางเกงที่เราตัดไปแล้ว ที่เราตัดประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วเราพับเป็นสองชั้นนะครับ พับเป็นสองชั้นอย่างนี้ แล้วก็วางทาบกับตัวกางเกงว่ามันใกล้เคียงกันไหมอะไรเงี้ยเนี่ยมันจะประมาณนี้นะครับ เพื่อจะเอาตะแกรงเหล็กเนี่ยยัดเข้าไปในกางเกงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูครับ พอดีผมตัดไปแล้วครับไอเดี๋ยวจะพับเลยนะครับ ที่พับนี่พับเป็นช่วงช่วงวางขานะครับ ต้องค่อยๆพับนะครับ เพราะว่าลวดมันแหลมนะครับ ตอนตัดใหม่ๆนี่ผมโดนไปหลายมือแล้ว ตุยตายหมดแล้วเนี่ย นี่ครับ พอพับแล้วมันจะเป็นสไตล์ สไตล์ขากางเกงนะครับ สไตล์เป็นขากางเกง เห็นไหมครับ เห็นขาไหมครับ นี่ แล้วก็ วิธีการยัดนะครับ แนะนำได้เลยว่ายัดยังไงให้ง่ายที่สุด ก็คือกางเกงที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ม้วนเลยครับ ม้วนจากเอวลงไปนี่ครับ ม้วน ม้วนไปเลยครับ ม้วนไปยัน ไปยันขามันเนี่ย เนี่ยไปยันขามันอย่างเงี้ยเลยเนี่ย เอาอย่างเงี้ยเลยเนี่ย อย่างเงี้ยเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยแค่นี้ครับ แล้วก็จับนี่เข้าเลยครับเนี่ยเป็นขานะครับ แทงศูนย์กลางบริเวณนี้นะครับ ค่อยๆลงไปอย่างนี้นะครับ ลงไป เนี่ยครับ เดี๋ยวเวลาช่วงเราขยับตัวทีนิดนิดเดี๋ยวมันจะเข้าไปนะครับ ง่ายๆครับ แต่ต้องระวังนะครับ เพราะลวดมันแหลมมันคมหน่อย แถบนี้กัดแถบนะครับ นะครับ แล้วก็ดึงกางเกงมานะครับ ดึงมาเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันติดเราก็เอาออก เข้าแล้วครับ อีกนิดนึง นะครับโผล่แล้วครับ ติดลวดแหลมๆนะครับ ระวังด้วยนะครับ มันที่มือ โอเคครับ อันนี้แปลว่าเข้าแล้วเราแล้วเราดึงจากเอวนี้ขึ้นมาเลยครับ ดึงขึ้นมาเลยครับ ดึงขึ้นมาก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ค่อยคลายที่เราม้วนจากเอวไป คลายมาครับ คลิปนี้จะไม่ทำยาวมากนะครับเพราะว่ามันจะใช้เวลา เห็นไหมครับ มันจะอยู่เป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้แล้ว ส่วนตัวนี้ที่เราพับไว้ก็ดึงลงมานิดนึง นี่ดึงลงมานิดนึงจัดทรงครับจัดทรง แต่ถ้าเกิดเราต้องให้สั้นก็ได้ครับเอาขึ้นไป เราต้องการเอาสั้นๆหน่อยนี่ นี่นะครับประมาณนี้นี่นะครับ <coughs> และตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาจัดทรงให้มันกลมครับ ให้มันตั้งเป็นรูปร่างแบบนี้ให้มันตั้งเป็นอย่างนี้ครับตอนนี้มันยังแบนอยู่นะครับเนี่ยยังแบนอยู่ ตอนนี้ผมคิดว่าผมได้แล้วนะครับผมก็ หลุดซิป ติดกระดุมครับกางเกงเก่าๆกางเกงขาดๆนะครับทำได้หมดนะครับ ทำได้ทุกอย่างกางเกงแบบที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ วัสดุเหลือใช้ นี่ครับจัดทรงแล้วครับ และตอนนี้เรามาขยาย ขยายออกครับนี่ ขยายออก ดัดครับค่อยๆดัดครับระวังมันทิ่มมือมันคม แถบหนึ่ง เห็นไหม เห็นไหมเข้ารูปแล้วครับ เข้ารูปมาทีละนิดละนิดแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ ตรงนี้เราก็ดัดให้มันเป็นกลมๆนะครับคล้ายๆเหมือนขาของเราอะ ไอ้ที่มันไม่พอเราก็เอาขึ้นนิดนึง นะครับนี่มันจะเริ่มเป็นแล้วครับเห็นไหม ไอ้ส่วนเกินนี่ไม่ต้องตกใจนะครับถ้าเกิดมันเกินความจำเป็นเดี๋ยวเรากรรไกรตัดได้นะครับตัดที่ว่าส่วนเกินออกไปหรือจะพับก็ได้ถ้าพับก็จะแข็งแรง แต่ผมผมแนะนำให้พับดีกว่าเพราะมันจะเป็นเอวแข็งดี เพราะพวกนี้เวลามันปูนปูนไปห่อไปไปฉาบข้างในแล้วมันจะแข็งครับ สวยเลยครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ก่อนนี่เป็นไงครับ ตอนนี้มันยังยุบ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 นะครับเดี๋ยวผมจะพับเลย เดี๋ยวพับเลย จะได้ให้มันแข็งตัวเลย ถ้าเปรียบเทียบมันเป็นกระถางแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณกระถางหน้าหน้าแปดหน้าสิบนะครับประมาณหน้าแปดหน้าสิบสิบนิ้วแปดนิ้ว นะครับ จะเริ่มพับพับลงไปเลยครับตรงนี้พับลงไปเลยเนี่ยที่เหลือนะครับที่เหลือนี่พับลงไปเลย นะครับ เนี่ยพับไปเลยมันจะเป็นขอบแข็งครับ มันทำให้กางเกงทรงอยู่ครับ เป็นแนวทางนะครับเพื่อนๆพี่ๆเอาไปทำเป็นกระถางต้นไม้จัดสวนได้นะครับ ก็อย่างน้อยต้องมีคนถามและเก๋ดีนะครับน่ารัก <laughs> เห็นไหมครับเรียบร้อย มันก็จะไปช้าไอตอนที่ว่าป้ายปูนแต่งปูนหน่อยอ่ะ โอเค โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันครับวิธีการรีวิว เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังแล้ววิธีการป้ายปูนนะครับป้ายปูนให้มันเข้าทรงเข้ารูปเข้าร่างยังไงแล้วผสมปูนยังไงนะครับ ใช้ปูนแบบไหนนะครับเพื่อให้มันเกาะกับตัวตัวตัวผ้ากับตัว ตะข่ายนะครับเดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับผลงานอันนี้ก่อนนะครับโครงสร้าง ของกระถางต้นไม้ กางเกงยีนนะครับ